Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.
สวัสดีค่ะ พี่น้ำเพชรนะคะ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทอีซูซุสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้พี่น้ำก็จะมารีวิวตัวสีประตู Highlander 1.9 LDA ค่ะ สีบรอนซ์เงิน โอเค เรามาดูตัว สีประตู Highlander 1.9 นะคะ ตัว LDA ของเรานะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ลูกค้า ต้องการที่จะรับรถวันนี้เราก็จัดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าตัว 4 ประตู LDA 1.9 ของเราเนี่ยค่ะ มีอะไรกันบ้างนะคะ พี่น้ำจะให้ดูรูปทรงก่อนนะคะ ว่าประมาณนี้ ค่ะ ตัวนี้ก็ ราคาจะอยู่ที่ 825,000 บาทนะคะ จัดมาแบบสวยงาม ค่ะ ให้ดูรอบตัวรถก่อนนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เลิกนะคะ ลูกค้ากำลังเดินทางมา ก่อนที่ลูกค้าจะมาถึงเราก็รีวิวให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะคะ อันนี้ตอนนี้พี่น้ำก็จะอยู่ที่สาขาเกาะสมุย อีซูซุสุราษฎร์ธานี อยู่ในเครือของ สุราษฎร์นะคะ สาขาเกาะสมุย เพราะว่า เมื่อวันที่ 12 วัน ตรุษจีน พี่น้ำก็ไปส่งมอบรถที่ สาขาบ้านดอนนะคะ ที่อยู่ในเมืองสุราษฎร์เลย ค่ะ อันนี้รีวิวให้ดูสาขาเกาะสมุยก่อนค่ะ เรามาเริ่มตัวนี้นะคะ เจ้า4ประตู Highlander 1.9 LDA ของเรา ตัวนี้ก็สุดคุ้มนะคะ เป็นตัวที่ลูกค้า ให้ความนิยมมากนะคะ ค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมีกระจังหน้าเป็นโครเมียม นะคะ แบบ2ชั้น ค่ะ นะคะแล้วก็มาดูที่ไฟนะคะไฟของเราก็จะเป็น Isuzu Vision by LDA นะคะ มีไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกัน นะคะพร้อมกับเลนส์โปรเจคเตอร์นะคะทำให้ตัวนี้เนี่ยลำแสงของไฟเนี่ยค่ะส่องสว่างแล้วก็ยาวมากกว่าเดิม นะคะ เรามาดูไฟตัดหมอกก็จะย้ายมาอยู่ใกล้กับไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวพี่น้ำจะเปิดไฟให้ดู ว่าไฟมันจะเปิดยังไงนะคะ เราไม่ต้องสตาร์ท เราเปิดไฟ เรามาดูกันนะคะ ว่าไฟอยู่แบบไหน ด้านล่างของเรานะคะตรงนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะแล้วก็ที่กระพริบอยู่นั้นก็จะเป็นไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ค่ะอันนี้ก็จะจัดมา ให้ดูเข้าทรงนะคะด้านหน้าก็จะเป็นแบบแนวตั้งค่ะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะก็จะมาพร้อมกับ ไฟ เดย์ไลท์นะคะ ให้ความสว่าง ในตอนกลางวัน ค่ะ แล้วก็ มาดูยางนะคะ ยางของเรา ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะขอบ17นิ้ว หน้ายางก็จะอยู่ที่255แก้มยางก็จะอยู่ที่65นะคะ เดี๋ยวพี่น้ำหาก่อน ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ ค่ะ ล้อก็จัดทรงมาให้เข้ากับตัวรถนะคะ ค่ะก็จะมีแถบ เป็น Highlander นะคะก็จะเป็นโครเมียมสัญลักษณ์มองดูชัดเจน ค่ะไฟที่กระพริบอยู่นี้ก็จะเป็นไฟ LED นะคะ มือจับของเราก็จะเป็น โครเมียม นะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียม บันไดข้างของเราก็จะมาจากโรงงานนะคะ บันไดข้างติดมาจากโรงงานสังเกตได้ง่ายนะคะถ้าเป็นตัว CAB4 ตัวธรรมดามาตรฐานก็จะไม่มีบันไดข้างมาจากโรงงาน แต่ถ้าเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Highlander ก็จะมี บันไดข้างมาจากโรงงานนั่นเองนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกว่าเงินอาร์กติกนะคะ แล้วก็ เรามาดูล้อด้านหลังนะคะ ก็ เท่ากัน ค่ะ แล้วก็ด้านหลังของเราก็จะมาพร้อมกับกันชนท้าย กันชนท้ายของเราก็จะเป็นแบบ built-in นะคะ จะแนบติดกันเลย กับตัวถัง ค่ะ ไฟหลังก็จะเป็น LDA นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีกล้องตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่เราต้องการที่จะถอยจอด ก็จะมองเห็นทัศนวิสัยด้านหลังได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าจอก็จะชัด ชัดมากนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียม เหมือนกันค่ะ จะมี สติกเกอร์จะมีISUZU DMAX อยู่ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะรถ ตกแต่งอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีกระบะ liner ใส่มาให้ลูกค้าแล้วนะคะแล้วก็ฟิล์มลูกค้าสั่งเป็นฟิล์มหน้าเต็มด้านหน้าก็จะอยู่ที่ 40% นะคะรอบคันก็จะเป็น 60 ตามมาตรฐานของขนส่งนะคะกันสาดก็จะเป็นสีดำ นะคะกันสาด สีดำ เพื่อให้เข้ากับฟิล์มนะคะรถตัวนี้นะคะ เราใส่กันสาดอาจจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือว่าสีดำ ก็เข้ากันได้ดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่าด้านในเป็นแบบไหน เจ้าตัว4ประตู Highlander 1.9 LDA ของเรา ค่ะ โอเค ตัวนี้พี่น้ำขออนุญาตปิดไฟนิดนึงนะคะ โอเค กุญแจนะคะก็จะเป็นกุญแจรีโมท กุญแจรีโมทนะคะของเราให้2ดอก ค่ะก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้คุ้มค่ามากนะคะเพราะว่า รีโมทเราก็ให้มา ค่ะ แล้วก็ตัวปรับกระจกของเราก็จะเป็นแบบหมุน ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบหมุน หมุนซ้ายหมุนขวา ปรับเลนกระจกค่ะ อันนี้ภายใน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายสีเทา เป็นเบาะเกรดพรีเมียมนะคะนุ่มมาก ค่ะแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบสปอร์ต ค่ะมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง ที่พวงมาลัยนะคะตัวนี้เลย ค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะก็จะเป็นหน้าจอ MID นะคะขนาด 4.2 นิ้วมองเห็นได้ชัดเจน นะคะด้านในก็จะมีพวกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะเชื้อเพลิง น้ำมันคงเหลือก็จะสามารถบอก ได้นะคะเดี๋ยวพี่น้ำเปิดให้ดูหน้าจอตัวนี้ขนาด 4.2 นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ MID นะคะแสดงข้อมูลการขับขี่ เครื่องเล่นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะแยกฟังก์ชัน การทำงานได้ 2 จอนะคะ ซ้ายฝา ค่ะ รองรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะคะรุ่นใหม่ๆนะคะแล้วก็รองรับระบบปฏิบัติงานทั้ง iOS และก็ Android ค่ะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ควบคุม สวิตช์ควบคุมความเย็นนะคะพัดลมสวิตช์น้ำยาแอร์ ค่ะ แล้วก็สวิตช์ปรับทิศทางลม นะคะ มาดูที่เกียร์ของเราก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ค่ะเกียร์ธรรมดา 6 สปีด โอเคมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ออกแบบมาให้กว้างนั่งสบายเขาไม่ชนนะคะ กว้างมากตัวนี้ นั่งสบายมากค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ที่ออกรถไปแล้วนะคะ ก็ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง ที่ลูกค้าจะบอกว่าช่วงข้างหลังแคบนั่งไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะตอบกลับมาว่านั่งสบายมาก ค่ะ เพราะว่าตัวนี้กว้างมากค่ะ อันนี้ภายในของเรา คลิปนี้นะคะ พี่น้ำก็รีวิวจบไปแล้วนะคะ กับเจ้า 4 ประตู Highlander 1.9 LDA นะคะ สีบรอนซ์เงิน ค่ะ แล้วก็พี่น้ำก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่น้ำด้วยนะคะ แล้วก็พี่น้ำฝากเพจ ขายรถ Isuzu สุราษฎร์ธานี by น้ำเพชรไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed, a life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take?